ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดอรุณวรารามครับ หรือว่าวัดแจ้งครับ สวยงามครับ แต่ว่าอากาศร้อนเสียเหลือเกินครับช่วงนี้ ถึงอากาศจะร้อนส่ำใด แต่ทุกคนก็บ่ย่อท้อครับ ออกเดินชมความสวยงาม ของปราสาทครับ ที่เพิ่นสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา สร้างขึ้นโดยพระเจ้าตากสินครับ พระเจ้าตากสินมหาราช
สวยมากเลย
สวยงามครับ ยิ่งใหญ่อลังการครับ
ไม่เคยมาเลยนะวัดแบบ
มีทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศครับ หลากหลายประเทศ มาชมความสวยงามของปราสาทครับ กราบสักการะพระเจ้าตากสินมหาราช ครับ เข้าไปกราบสักการะพระพุทธรูป วัดแจ้งครับ เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ครับ คนมาก็บ่ขาดสายครับ มาเป็นระยะระยะ สวยงามครับ ครับนี่ก็เส้นทาง ที่จะเดินไปอาสน์พระที่นั่งของพระเจ้าตากสินมหาราชครับ ทุกคนก็ไปเพื่อที่จะกราบสักการะ องค์พระเจ้าตากครับ มีความเชื่อกันว่า ถ้าบูชาเพิ่น จะชนะ
ร้อนมาก
อุปสรรคต่างๆครับ แคล้วคลาดปลอดภัย สำเร็จลุล่วงครับ ถ้าบูชาถ้ากราบไหว้เพิ่น คนหลายครับถึงอากาศจะร้อนส่ำใด ก็ตาม แต่คนก็มาบ่ได้ขาดสายเลยครับ ครับด้านหน้านี่ก็เป็นสถูป ที่เก็บ อาสน์พระที่นั่งของพระเจ้าตากสินครับ ทุกคนก็จะได้มาลอด พระที่นั่ง ขององค์พระเจ้าตากครับ ก็เป็น เตียงนั่ง ที่เพิ่นใช้นั่งว่าราชการครับ มีความเชื่อว่าถ้าลอดครบ9รอบ ทำกิจการหยังก็จะบรรลุ ประสบผลสำเร็จครับ ก็ยาวเติบอยู่ครับ กว่าจะรอด ถึง9รอบนี้ก็ ทุลักทุเลอยู่ครับ นี่ครับองค์พระเจ้าตาก จักรอบ <laughs> คือเป็นตะเมียแห้งแต่หวานหวานจักรอบ สามแล้วโอ้ยเก้ารอบอันนี้ สู้สู้สู้ครับ
บอกออกให้มันดูไป สามรอบ
สามรอบ ได้อีกหกรอบ อีกหกรอบหกรอบ ปังปังปัง